สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่พลิกโลกหรือเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยเนี่ย มักจะเป็นเรื่องที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย แต่พอเกิดขึ้นแล้วพอย้อนกลับไปมองอ้าวกลับรู้สึกว่ามันน่าจะมีสัญญาณอะไรบอกเราอยู่แล้วนะ
นั่นแหละครับ คือหัวใจสำคัญของแนวคิดที่เขาเรียกว่าหงส์ดำหรือ Black Swan ที่มาจากหนังสือของ Nassim Nicholas Taleb เลยครับ เหตุการณ์พวกนี้นะครับ มันจะมีลักษณะร่วมกันอยู่ 3 อย่าง 1. คือมันเกิดขึ้นยากมาก แทบไม่มีใครคิดว่าจะเกิด 2. คือพอเกิดแล้วเนี่ยผลกระทบมันรุนแรงมหาศาล และ 3. อันนี้น่าสนใจ คือถึงเราจะคาดการณ์ล่วงหน้าไม่ได้นะ แต่พอเรื่องมันเกิดไปแล้ว เรามักจะหาเหตุผลมาอธิบายย้อนหลังได้เสมอเลยครับทำให้ดูเหมือนว่า เฮ้ย จริง ๆ มันก็น่าจะเดาได้นี่นา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือย้อนกลับไปมองจะเห็นภาพชัดขึ้น งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกกันดีกว่าค่ะว่าทำไมเราถึงมักจะมองข้ามสัญญาณเตือนหรือว่าพลาดการประเมินความเป็นไปได้ของเหตุการณ์พลิกผันพวกนี้ จากแนวคิดในเนื้อหาที่เราดูกันมา มันน่าจะมีข้อผิดพลาดในวิธีคิดของเราซ่อนอยู่แน่ๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ดูเหมือนว่าธรรมชาตินะครับ เราจะชอบหาคำอธิบาย ชอบประติดประต่อเรื่องราวต่างๆ โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว จนทำให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันสมเหตุสมผล คาดเดาได้ ทั้งที่จริงๆตอนแรกมันอาจจะได้ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยก็ได้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาลองแกะรอยความคิดนี้กัน เริ่มจากตัวอย่างคลาสสิกที่หนังสือพูดถึงเลย คือปัญหาไก่งวง ซึ่งจริง ๆ มันก็คือปัญหาเรื่องการอุปนัยหรือการที่เราสรุปเอาจากประสบการณ์ซ้ำๆที่เคยเจอนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ ไก่งวงตัวหนึ่งเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีเลย มีคนเอาอาหารมาให้กินทุกวันเป็นเวลา 1,000 วัน มันก็ย่อมเชื่อมั่นจากข้อมูลที่เห็นทุกวันทุกวัน ว่ามนุษย์เนี่ยใจดีเป็นเพื่อนแท้ จนกระทั่งเช้าวันขอบคุณพระเจ้ามาถึง แบบว่าชีวิตเปลี่ยนเลย
ครับ เป็นตัวอย่างที่ชัดมากเลยครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าการเรียนรู้จากข้อมูลในอดีต หรือสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆอย่างเดียวเนี่ย มันอันตรายเหมือนกันนะ เพราะข้อมูลที่เรามีมันอาจจะไม่ครอบคลุมความเป็นไปได้ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นจริง เหมือนกับที่กัปตันเรือไททานิกไงครับ มากประสบการณ์ ขับเรือมานาน ก็มั่นใจในความปลอดภัยของเรือลำนี้ ที่เขาบอกว่าไม่มีวันจม จนกระทั่งไปเจอภูเขาน้ำแข็งที่ไม่คาดฝันเข้า
อืม นั่นสินะคะ แล้วความพยายามของเราที่จะหาเหตุผลมาอธิบายสิ่งต่างๆ ตลอดเวลาเนี่ย มันมีข้อเสียยังไงอีกบ้างคะ นอกเหนือจากจะทำให้เราประมาทเหมือนไก่งวงตัวนั้น
ครับ อันนี้นำไปสู่สิ่งที่ Taleb เขาเรียกว่า ความผิดพลาดจากการเล่าเรื่อง หรือ narrative fallacy ครับ คือสมองเราเนี่ยมีแนวโน้มโดยอัตโนมัติเลย ที่จะสร้างเรื่องราวขึ้นมา สร้าง story ที่ดูมีเหตุมีผล มาเชื่อมโยงข้อเท็จจริงต่างๆ ที่กระจัดกระจาย
อ๋อ เพื่อให้เราเข้าใจง่ายขึ้นจำง่ายขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ทำให้เราเข้าใจและจำง่ายขึ้น ปัญหาก็คือการเล่าเรื่องแบบนี้เนี่ย มันมักจะทำให้ความเป็นจริง ที่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนมากๆ เนี่ย ดูง่ายเกินไป แล้วก็ดูเหมือนจะคาดเดาได้ง่ายกว่าความเป็นจริงเยอะเลยครับ ลองดูตัวอย่างเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ประโยคว่า กษัตริย์สิ้นพระชนม์ ราชินีสิ้นพระชนม์ อันนี้คือข้อเท็จจริงสองอย่าง เทียบกับประโยคที่ว่า กษัตริย์สิ้นพระชนม์ แล้วต่อมาราชินีก็เสียใจมากจนสิ้นพระชนม์ตามไป ประโยคหลังเนี่ยมีเรื่องราว มีเหตุผลเชื่อมโยง มันจำง่ายกว่าเยอะเลยครับ
อ๋อ จริงด้วยค่ะจำง่ายกว่าจริง
แต่การสร้างเรื่องราวเชื่อมโยงแบบนี้ มันก็เป็นการใส่ความเป็นเหตุเป็นผลที่เราคิดขึ้นมาเอง ซึ่งจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงทั้งหมดก็ได้ครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ พอเราสร้างเรื่องราวที่ดูสมเหตุสมผลขึ้น เราก็จะยิ่งเชื่อมั่นว่า เราเข้าใจโลกดี เข้าใจสถานการณ์นั้นดี ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเราอาจจะมองข้ามอะไรบางอย่างที่สำคัญไป ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงอีกแนวคิดหนึ่งในเนื้อหาที่เราคุยกัน คือเรื่องหลักฐานเงียบหรือ silent evidence ใช่ไหมคะ
หรือสิ่งที่ประสบความสำเร็จเท่านั้น เช่น เราเห็นนักเขียนที่หนังสือได้ตีพิมพ์ เราได้ยินเรื่องคนที่รวยจากหุ้น หรือเราเห็นธุรกิจที่ยังอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
แต่เรามองไม่เห็นสุสานขนาดใหญ่ของสิ่งที่ล้มเหลวไปแล้วนะครับ เราไม่เห็นต้นฉบับที่ไม่เคยได้ตีพิมพ์เป็นเล่ม เราไม่ค่อยได้ยินเรื่องคนที่เจ๊งหุ้นหมดตัว หรือธุรกิจนับไม่ถ้วนที่ปิดตัวลงไป ตัวอย่างในหนังสือก็คือคาสโซโนวานักรักนักผจญภัยในตำนาน ที่เรื่องเล่าคือดูเหมือนเขาจะโชคดี รอดพ้นอันตรายได้เสมอเลย
อืม ค่ะ เคยได้ยินชื่ออยู่ค่ะ
แต่เราไม่ได้นับนักผจญภัยคนอื่น ๆ อีกมากมาย ที่อาจจะเก่งเหมือนกัน หรือเก่งกว่าด้วยซ้ำแต่โชคไม่ดีเท่า แล้วก็หายสาบสูญไป ไม่ได้มีเรื่องเล่ามาถึงเรา การที่เรามองไม่เห็นหลักฐานเงียบของความล้มเหลวตรงนี้นี่แหละครับ ที่มันทำให้เราประเมินโอกาสสำเร็จสูงเกินจริงไปมาก แล้วก็ประเมินความเสี่ยงต่ำเกินด้วย
โห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แสดงว่าต่อให้เราพยายามจะวิเคราะห์ข้อมูลหรือประเมินความเสี่ยงอย่างเป็นระบบแล้วเนี่ย ก็ยังอาจจะพลาดได้อีกหรอคะ
มีโอกาสพลาดได้อีกครับ จากสิ่งที่เรียกว่าความผิดพลาดจากการมองโลกเป็นเกมหรือ ludic fallacy
Ludic fallacy
ครับ คือเรามักจะเผลอคิดไปว่า ความไม่แน่นอนในชีวิตจริง ในโลกจริง ๆ เนี่ย มันเหมือนกับความไม่แน่นอนในเกม ที่เราควบคุมกติกาได้ รู้กฎเกณฑ์ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น ในคาสิโน เราพอจะคำนวณความน่าจะเป็นของไพ่หรือลูกเต๋าได้ค่อนข้างชัดเจน เพราะกติกามันตายตัว
ค่ะ
แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ความเสี่ยงที่อันตรายที่สุดใหญ่ที่สุด มักจะมาจากสิ่งที่เราไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลย ไม่ได้อยู่ในแบบจำลองความเสี่ยงที่เราสร้างขึ้น หรือมาจากกฎเกณฑ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปแบบที่เราไม่ทันตั้งตัว เหมือนกับที่คาสิโนใหญ่ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เจ๊งเพราะนักพนันเก่งๆ มาเอาชนะตามเกมนะครับ แต่อาจจะเจ๊งเพราะเจอเหตุการณ์นอกกรอบไปเลย เช่น โดนพนักงานโกงจากภายใน หรือเจอภัยพิบัติธรรมชาติที่ไม่คาดฝัน แบบนี้เป็นต้นครับ
ฟังดูแล้วข้อผิดพลาดทางความคิดเหล่านี้ ทั้งการที่เรายึดติดกับข้อมูลในอดีต การชอบสร้างเรื่องราวขึ้นมาอธิบาย การมองข้ามหลักฐานของความล้มเหลว แล้วก็การคิดว่าโลกมันเหมือนเกมที่เราควบคุมได้ ทั้งหมดนี้มันเสริมกันไปหมดเลยนะคะทำให้เราสุดท้ายก็กลายเป็นสิ่งที่คุณทัลเลบเรียกว่าความหยิ่งผยองทางปัญญา หรือ epistemic arrogance
ใช่ครับ epistemic arrogance
คือเรามั่นใจในความรู้ในความสามารถในการคาดการณ์ของเรามากเกินไป โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าจริง ๆ แล้วเรารู้เรื่องต่างๆ น้อยมาก และโลกความเป็นจริงมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย
ใช่เลยครับ ซึ่งมันน่าทึ่งนะครับที่ว่าเหตุการณ์หงส์ดำที่เกิดจากความคาดไม่ถึงเหล่านี้ กลับกลายเป็นตัวขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ๆ ในประวัติศาสตร์ ในเทคโนโลยี ในสังคม หรือแม้แต่ในชีวิตส่วนตัวของเรา มากกว่าเหตุการณ์ปกติที่เราพอจะคาดการณ์ได้ซะอีก ไม่ว่าจะเป็นการเกิดของอินเทอร์เน็ต การล่มสลายของระบบการเงิน หรือแม้แต่ความสำเร็จของแนวคิดหรือศาสนาใหม่ๆ ไปจนถึงวิกฤตการณ์ต่างๆ ครับ
ยังไงกับพวกเราล่ะคะ ในเมื่อเราคาดการณ์หงส์ดำไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเราควรจะทำยังไงดี
ครับ นั่นเป็นคำถามสำคัญเลย ประเด็นหลักอาจจะไม่ใช่การพยายามไปฝึกฝนให้คาดการณ์หงส์ดำได้แม่นยำขึ้น ซึ่งผู้เขียนบอกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่คือการยอมรับในขีดจำกัดความรู้ของเรา หรือที่เขาเรียกว่า anti knowledge คือการตระหนักว่าเรารู้อะไรและเราไม่รู้อะไรบ้าง แล้วหันมาให้ความสำคัญกับการเตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมรับมือกับผลกระทบ consequences ที่อาจจะเกิดขึ้นให้ได้ ไม่ว่าผลกระทบนั้นมันจะมาจากสาเหตุอะไรก็ตามที่เราคาดไม่ถึง โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปกังวลกับความน่าจะเป็น probability ที่เราคำนวณไม่ได้หรือคำนวณไปก็อาจจะผิดพลาดอยู่ดี มากจนเกินไปครับ
อ๋อ คือแทนที่เราจะพยายามเดาให้ถูกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้เราไปเน้นที่การสร้างความแข็งแกร่ง หรือความยืดหยุ่น เพื่อรองรับสิ่งที่ไม่คาดฝันแทน ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ เตรียมรับมือกับผลกระทบด้านลบ และในขณะเดียวกันนะ ก็คือการเปิดตัวเองให้พร้อมรับหงส์ดำเชิงบวก
Positive Black Swans
หมายถึงโอกาสดีๆ ที่คาดไม่ถึงเหรอครับ
ถูกต้องครับ โอกาสดีๆ หรือความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน ซึ่งเราสามารถเพิ่มโอกาสเจอได้ ผ่านการทดลอง การลองผิดลองถูก การสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวให้มากขึ้น และความกล้าที่จะฉวยโอกาสเมื่อมันปรากฏขึ้นมาตรงหน้าครับ
อืม น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ มันเหมือนเปลี่ยนมุมมองจากการพยายามควบคุมทุกอย่างให้ได้ดั่งใจ มาการเตรียมพร้อมรับมือและเปิดรับความไม่แน่นอนแทน
ใช่ครับ และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองกลับไปคิดต่อนะครับ ลองพิจารณาดูว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ในการทำงานหรือในมุมมองที่เรามีต่อโลก มีส่วนไหนบ้างไหม ที่เราอาจจะกำลังมองข้าม หลักฐานเงียบไป หรือกำลังประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไป เพราะความคุ้นเคย ความเคยชิน หรือเพราะเรากำลังติดอยู่ในกรอบของเรื่องราวที่เราสร้างขึ้นมาเองอยู่หรือเปล่าครับ